เขาคือชายที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์นักสู้ที่ยิ่งใหญ่และก็แข็งแกร่งที่สุดในผืนแผ่นดินของประเทศจีน ผู้ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ของการต่อสู้ไลไต ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่จะจัดขึ้นในทุกๆ 100 ปี นอกจากนี้แล้วเขานั้นยังเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีอายุมากที่สุดในเรื่องแล้วก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่นับพวกที่ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมานะแน่นอนครับว่าเขาคนนี้เนี่ยก็คือคากุไคโอนั่นเองครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลโบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับตัวละครคากุไคโอครับซึ่งเป็นตัวละครยอดปรมาจารย์นักสู้ของประเทศจีนนั่นเองครับผมก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมวิดีโอนะครับผมก็ต้องขอแจ้งเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีการ spoil เนื้อเรื่องในส่วนต่างๆของการ์ตูนเรื่อง Baki นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ดูอนิเมะหรือว่ายังไม่ได้อ่านมังงะเนี่ยแล้วก็ยังไม่อยากที่จะโดน spoil เนี่ยผมขอแนะนำให้ปิดคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนเลยนะครับและผมก็ต้องขอรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กด Subscribe นะก็รบกวนให้เพื่อนเนี่ยกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเวลาที่ผมอัพคลิปด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นเลยนั้นเนี่ยผมก็ต้องขอพูดถึงข้อมูลคร่าวๆของตัวคากุไคโอกันก่อนเลยนะครับในณปัจจุบันนี้นะครับคากุไคโอของเรานั้นนะครับจะมีอายุอยู่ที่ 146 ปีครับผมความสูงของคากุไคโอนั้นนะครับจะอยู่ที่ 155 เซนติเมตรครับแล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 40 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวผมต้องขอเล่าอดีตของตัวคากุไคโอกันสักนิดหนึ่งนะครับในอดีตนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเคยเป็นชายหนุ่มที่มีนิสัยที่เย่อหยิ่งนะครับและเขาเนี่ยก็ถือตัวเองว่าเขานั้นเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียครับและตัวเขาในอดีตนั้นเนี่ยก็มีความเชื่อที่ว่าผู้ที่มีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่านั้นนะครับจะสามารถเอาชนะผู้ที่มีร่างกายที่อ่อนแอกว่าได้เสมอเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งคนที่ชอบที่จะดูถูกและก็เยาะเย้ยศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบจีนอีกด้วยนะครับย้ำนะครับว่านี่คือสมัยอดีตของคากุไคโอเท่านั้นนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับคากุไคโอนั้นเนี่ยก็ได้ไปเจอกับปรมาจารย์นักสู้ชาวจีนคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอายุอยู่พอสมควรนะครับซึ่งคากุไคโอของเรานั้นนะครับก็ได้ทำการเข้าไปต่อสู้กับชายแก่คนนั้นครับแล้วก็ได้พ่ายแพ้อย่างราบคาบเลยแหละครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยได้เปลี่ยนความคิดของตัวเองครับแล้วก็เริ่มที่จะเปิดใจให้กับศิลปะการต่อสู้ของประเทศจีนครับและเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จีนอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับและส่วนการฝึกฝนความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยคากุไคโอของเราเนี่ยก็ได้ จะเรียกว่ายังไงดีได้ทำการลด priority ของการฝึกนั้นลงนะครับก็คือเขาเนี่ยฝึกเฉพาะศิลปะการต่อสู้จีนเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับหลังจากเวลาได้ผ่านล่วงเลยไปอย่างยาวนานนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยคากุไคโอของเราเนี่ยก็ได้สำเร็จวิชาการต่อสู้จีนได้ในที่สุดครับและคากุไคโอของเราเนี่ยก็ได้กลายเป็นสุดยอดปรมาจารย์นักสู้ที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินจีนได้ในที่สุดนั่นเองครับในส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพูดถึงบทบาทของตัวคากุไคโอในเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับโดยคากุไคโอของเรานั้นนะครับได้มีบทบาทส่วนใหญ่ของเขาเลยนะจะอยู่ในช่วงการต่อสู้ไรไตครับผมคากุไคโอของเรานั้นนะครับได้ปรากฏตัวมาในฐานะผู้นำของฝั่งนักสู้ของประเทศจีนครับในการแข่งขันการต่อสู้ไรไตนะครับซึ่งการต่อสู้ไรไตนี้นะครับก็จะเป็นการต่อสู้ที่จะถูกจัดขึ้นในทุกๆ100 ปีนะครับโดยในตอนแรกก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้นั้นนะครับเรียกได้ว่าปู่คากุไคโอของเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห้าวมากๆเลยนะครับแล้วก็มั่นใจในตัวของตัวเองมากๆนะครับเขานะครับได้ดันไปท้าทายกับฮันมะยูจิโร่ครับซึ่งถูกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในณขณะนั้นนะครับประมาณว่าเข้าไปบอกกับฮันมะยูจิโร่ว่าเขานั้นเนี่ยอ่อนแอนะครับแล้วก็อ่อนแอกว่าตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้นะครับจนกระทั่งในการต่อสู้รอบแรกเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นในที่สุดครับโดยในรอบแรกของการต่อสู้นั้นนะครับคากุไคโอของเราเนี่ยได้ต่อสู้กับซาวานไคโอนะครับซึ่งซาวานไคโอเนี่ยก็เป็นยอดนักมวยไทยที่ อันนี้ผมขอไม่พูดแล้วกันครับโดยในการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าซาวานไคโอยอดนักมวยไทยของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้กับตัวคากุไคโอได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับโดยในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยซาวานไคโอเนี่ยได้โดนคากุไคโอนะครับสับขาหลอกแล้วก็แวบเข้ามาถอดกางเกงดีดไข่จนซาวานไคโอเนี่ยหมอบนิ่งแล้วก็แพ้ไปอย่างง่ายดายเลยครับซึ่งคากุไคโอเนี่ยก็ได้เป็นฝ่ายที่สามารถเอาชนะซาวานไคโอไปได้ในที่สุดในการต่อสู้ในรอบนี้นะครับหลังจากการต่อสู้ได้ผ่านล่วงเลยไปนะครับการต่อสู้เนี่ยก็ได้ดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนในตอนนี้นะครับฝ่ายทีมของประเทศจีนเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าในตอนนี้นั้นนะครับฝั่งทีมจีนเนี่ยมีคนที่ชนะในการต่อสู้ก็คือคากุไคโอกับเรสึไคโอ2คนเท่านั้นนะครับนั่นเนี่ยมันก็ทำให้ปู่คากุไคโอของเราเนี่ยรู้สึกถึงกับปี๊ดแตกขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าในทีมของตัวเองเนี่ยมันมีแต่คนที่กากซะเหลือเกินนะครับไม่สามารถสู้ทีมของอีกฝั่งของยูจิโร่ได้เลยนะครับและสิ่งที่คากุไคโอของเราได้เข้าไปทำเพื่อที่ต้องการที่จะแก้ปัญหานี้นะครับโดยการเข้าไปตัดมือของพวกกระทรวงศิลปะการต่อสู้จีนทิ้งนะครับข้อหาที่กระจอกมากจนเกินไปนะและเขาเนี่ยก็ได้ทำการเอาชุนเซนะครับซึ่งเป็น ลูกชายแท้ๆของเขาเองนะครับกับรอนเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของชุนเซเนี่ยได้เข้ามาร่วมทีมแทนนะครับเพื่อที่หวังว่า2คนนี้เนี่ยจะเข้ามากู้สถานการณ์ของการต่อสู้เนี่ยให้กลับมาดีขึ้นได้นะครับและแล้วเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปนะครับจนกระทั่งการต่อสู้ของคากุไคโอในรอบต่อไปก็ได้เข้ามาถึงในที่สุดนะครับในรอบนี้นั้นปู่คากุไคโอของเรานั้นนะครับจะต้องเผชิญหน้ากับฮันมะยูจิโร่นะครับที่ปู่คากุไคโอของเราเนี่ยได้เข้าไปท้าทายไว้ในตอนแรกนะครับซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างพละกำลังขั้นสูงสุดกับเทคนิคศิลปะวิชาขั้นสูงสุดเลยก็ว่าได้ครับจนกระทั่งในการต่อสู้เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นในที่สุดนะครับฮันมะยูจิโร่นะครับได้ทำการโจมตีใส่คากุไคโออยู่หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับแต่ถ้าว่าคากุไคโอของเรานั้นนะครับก็สามารถใช้วิชาที่เรียกว่าคาโอริเนี่ยหลบได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งไอวิชาชาโอริเนี่ยก็คือวิชาที่ผู้ใช้เนี่ยจะทำการผ่อนคลายร่างกายของตัวเองนะครับก่อนที่จะโดนคู่ต่อสู้โจมตีใส่นะครับให้เพื่อนๆลองนึกสภาพเหมือนกับว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นฝ่ายที่โจมตีใส่คู่ต่อสู้ใช่ไหมแต่เหมือนกับว่าคู่ต่อสู้ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นแค่แบบขนนกที่เบาๆอะไรเงี้ยคือต่อให้เพื่อนๆโจมตีไปแรงแค่ไหนก็ขนนกมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้วิชาชิโอริเนี่ยซึ่งหลังจากการต่อสู้ได้เริ่มต้นไปสักพักหนึ่งนะครับในที่สุดแล้วคากุไคโอของเรานั้นนะครับก็ได้มีทีท่าที่จะปล่อยหมัดใส่ยูจิโร่สวนกลับบ้างนะครับซึ่งหมัดนั้นเนี่ยมันดูภายนอกเนี่ยมันก็ดูอ่อนแอซะเหลือเกินนะครับ <laughs> ก็มันเป็นหมัดของชายแก่ที่มีอายุกว่า 146 ปีนะครับแต่หมัดนั้นนะครับมันก็กลับทำให้ฮันมะยูจิโร่เนี่ยถึงกับต้องหลบแล้วก็ต้องทำหน้าเหวอเลยนะครับซึ่งหมัดนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหมัดที่มีความรุนแรงมากๆเลยนะครับจนทำให้กำแพงที่คากุไคโอเนี่ยได้ต่อยพลาดไปโดนนะครับถึงกับแตกร้าวเป็นรอยใหญ่มากๆเลยแหละครับผมหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กันสูสีอยู่สักพักใหญ่นะครับจนกระทั่งคากุไคโอเนี่ยก็ได้พลาดท่าให้กับฮันมะยูจิโร่จนได้ครับผมแต่ก่อนที่คากุไคโอเนี่ยจะโดนหมัดสุดท้ายของฮันมะยูจิโร่ปิดฉากนะครับคากุไคโอของเราเนี่ยก็ได้ทำการแกล้งตายครับผม <laughs> ฟังไม่ผิดหรอกครับเขาเนี่ยได้ทำการแกล้งตายนะครับซึ่งมันก็ทำให้ฮันมะยูจิโร่เนี่ยได้หยุดหมัดสุดท้ายของเขาเนี่ยก่อนที่จะปล่อยไปโดนคากุไคโอได้นะครับนั่นก็ทำให้คากุไคโอเนี่ยสามารถรอดชีวิตมาจากการต่อสู้ในครั้งนี้ได้ในที่สุดครับซึ่งหลังจากจบการต่อสู้ในครั้งนั้นนะครับมันก็ทำให้คากุไคโอเนี่ยได้ยอมรับในความแข็งแกร่งของฮันมะยูจิโร่ในที่สุดนะครับและก็ได้ทำการเสนอชื่อไคโอเนี่ยให้กับฮันมะยูจิโร่ด้วยแหละครับแต่ว่ายูจิโร่ของเราก็ได้ปฏิเสธไปตามระเบียบของแกแหละครับและบทบาทของปู่แกหลังจากนี้เนี่ยก็มีไม่เยอะแล้วแหละครับผมจะมีแค่โผล่มาแบบวับวับแบมแบมเท่านั้นแหละครับอย่างตอนที่ เรสึไคโอเนี่ยกำลังจะไปสู้กับมูซาชิมิยาโมโตะนะครับปู่คากุไคโอของเราเนี่ยก็ได้โผล่ออกมานะครับได้เป็นคนที่ฝึกวิชาให้กับเรสึไคโอนะครับก่อนที่เรสึเนี่ยจะไปต่อสู้จริงๆนะครับหรือจะเป็นตอนที่เขาเนี่ยได้ไปช่วยเป็นผู้ฝึกวิชาให้กับโอโรจิคาซึมินะครับในการผสมผสานศิลปะการต่อสู้ 4,000 ปีของจีนนะครับกับวิชาคาราเต้ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ 500 ปีนะครับเข้ามาด้วยกันนะครับจนทำให้คาซึมิของเราเนี่ยได้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นด้วยเลยครับและในภาคหลังๆนี้นะครับมันก็ดูเหมือนว่าอุปนิสัยของปู่แกนะครับจะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยจากตอนที่เขาได้ปรากฏตัวมาในช่วงแรกๆอยู่พอสมควรนะครับปู่แกเนี่ยดูมีความเป็นมิตรกับผู้อื่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีอารมณ์ขันมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ค่อยได้จริงจังเหมือนกับตอนแรกๆมากนักแล้วแหละครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสามารถของคากุไคโอคร่าวๆกันบ้างนะครับระดับความแข็งแกร่งของปู่คากุไคโอนั้นนะครับเรียกได้ว่าจัดอยู่ในขั้นที่สูงสุดของประเทศจีนณปัจจุบันแล้วแหละครับและเขาเนี่ยก็แข็งแกร่งมากกว่าไคโอทั้งหมดในเรื่องที่ปรากฏตัวมาด้วยนะครับยกเว้นก็แต่ฮันมะยูจิโร่นะครับที่คากุไคโอเนี่ยเป็นคนเสนอชื่อไคโอให้กับเขาเองนะครับในด้านความรู้ความสามารถเรื่องศิลปะการต่อสู้นั้นนะครับคากุไคโอของเราเนี่ยจัดอยู่ในขั้นที่มีความรู้ความสามารถค่อนข้างกว้างขวางและก็มากมายและก็เก่งกาจในหลาย ๆ อย่างเลยแหละครับเราจะดูได้จากอายุของปู่แกนะครับที่ได้ทำการเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ต่างๆ อย่างเคร่งครัดมามากมายเป็นร้อยปีนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่คากุไคโอเนี่ยไม่ค่อยได้โชว์ skill ที่เขาได้ฝึกฝนมามากมายสักเท่าไหร่ครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนของความถึกทนของปู่แกกันบ้างนะครับพลังการป้องกันของคากุไคโอนั้นนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้นะครับพอเขาเนี่ยสามารถป้องกันหมัดของฮันมะยูจิโร่ได้เนี่ยก็จัดว่าอยู่ในขั้นที่เก่งกาจมากๆแล้วแหละครับแต่ว่าการป้องกันของปู่แกในที่นี้นะครับจะไม่ใช่การป้องกันตัวแบบว่าใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายรับการโจมตีคู่ต่อสู้ตรงๆเหมือนกับตัวละครอื่นๆนะครับแต่จะเป็นการใช้เทคนิคศิลปะการต่อสู้มาป้องกันตัวเองซะมากกว่านะครับซึ่งเทคนิคนั้นนะครับก็เป็นเทคนิคที่ชื่อว่าชิโอริที่ผมได้อธิบายไปข้างต้นนั่นแหละครับผมในด้านพลังการโจมตีของคากุไคโอนั้นนะครับก็จัดอยู่ในขั้นที่สุดยอดเลยแหละครับจะเห็นได้จากที่เขาเนี่ยได้ทำการโจมตีใส่ฮันมะยูจิโร่นะครับนั่นเนี่ยมันก็ทำให้ฮันมะยูจิโร่เนี่ยถึงกับต้องหลบการโจมตีนั้นนะครับแค่นี้เนี่ยก็เป็นการการันตีได้ว่าพลังการโจมตีของคากุไคโอเนี่ยอยู่ในขั้นที่สุดยอดได้แล้วแหละครับในส่วนของความเร็วของแกเนี่ยก็จัดอยู่ในขั้นที่ไม่น้อยหน้ากับตัวละครอื่นๆเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้โชว์ความเร็วของเขาเนี่ยให้เราได้ดูกันบ้างพอสมควรนะครับในการ์ตูนนะอย่างตอนที่เขาเนี่ยได้สู้กับซาวานไคโอนะครับก็ได้ทำการแวบไปถอดกางเกงซาวานไคโอได้โดยที่ซาวานไคโอเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคากุไคโอนั้นนะครับเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่ ได้ละทิ้งความสุขของเขาทั้งหมดในชีวิตไปแล้วนะครับโดยทั้งชีวิตของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแสวงหาแต่ความแข็งแกร่งนะครับเพื่อที่อยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับซึ่งกว่าที่เขาจะได้บรรลุวิชาต่างๆมากมายขนาดนั้นนะครับมันก็กินเวลาไปเกือบที่จะ150 ปีเข้าไปแล้วนะครับแต่ประสบการณ์นะครับและก็การเรียนรู้ที่เขาได้สั่งสมมากว่าศตวรรษเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่มีไหวพริบแล้วก็มีความสามารถมากๆเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลยนะครับซึ่งนี่เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้ทำการรวบรวมมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังแล้วแหละครับแล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆมาอย่างสูงเลยนะครับสำหรับคลิปเก่าๆที่ผมได้ทำมานะครับมันก็ยังอยู่ในช่วงแรกๆของการทำช่องนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงลองผิดลองถูกอยู่นะครับก็มันอาจจะมีบางคลิปที่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรือว่าบางคลิปที่อาจจะน่าเบื่อไปบ้างเนี่ยผมก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆมาณที่นี้เลยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน เรียกได้ว่ามากมายเลยนะครับผมอ่านแทบจะทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับถึงจะไม่ค่อยได้ตอบก็เถอะนะแล้วก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ติชมต่างๆด้วยนะครับที่เข้ามาตินะครับถึงข้อเสียของผมนะครับอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับก็อ่านดูคอมเมนต์เหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ